ครับสวัสดีครับผมต้อมคนคลั่งบินนะครับ นะครับวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึง เรื่อง120 FT 120 OS FT 120 Gemini นะครับ เป็นเครื่อง twin 2สูบ2สูบนอนนะครับเป็นเครื่อง twin nitro นะครับทีนี้เผอิญนะครับจริงๆอ่ะ เครื่องนี้นะครับมันมีผมได้มา2เครื่องไม่ใช่จริงๆผมมีเครื่องเดียวแหละแต่พอดีให้เครดิตพี่นาวีด้วยนะครับเครื่องตัวนี้ครับเป็นเครื่องของพี่นาวีอีกเครื่องหนึ่งแก ส่งมาให้ผมช่วยดูแลให้หน่อย แต่ว่าเขียนว่ามันเดินเบาไม่ดีหรือยังไงมันชอบดับสูบหนึ่งหรืออะไรสักอย่างนึงนี่แหละ นะครับซึ่งนะครับต้องบอกก่อนนะครับซึ่ง ก็ถือว่าเอามาทำรีวิวพอดีนะครับเอามาเปรียบเทียบกันว่าระหว่าง2รุ่นนี้มันมีความแตกต่างยังไง คือจริงๆมันคือ120 FT เหมือนกันนะครับมันคือ FT 120แต่ว่าเครื่องของพี่วีก็คือเครื่องตัวนี้นะครับ เครื่องตัวนี้มันเป็น part แรกครับ120ธรรมดา FT 120ธรรมดา นะครับแต่ของผมนะครับ มันเป็น FT 1202 2ดูนะครับของผมนะครับ เรามาดูลักษณะภายนอกกันก่อนนะมาเปรียบเทียบกันเล่นๆนะไหนๆก็มีเครื่องมา เหมือนกันพร้อมกัน2ตัวพอดีนะครับก็ถือว่าทำเล่นๆนะครับสิ่งที่แตกต่างเลยคือคาบูแหละสิ่งแรก เสียดายมากนะครับพี่วีเนี่ยส่งเครื่องมาคาบูหัก เดี๋ยวผมหาวิธีแก้ให้แกอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าสิ่งที่ไม่เหมือนกันคือคาบูแล้วนะครับความแตกต่างนะเดี๋ยวผม ดูนะครับคาบูมาใกล้ๆนิดนึงนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ สิ่งที่แตกต่างคือคาบูนะครับคาบูของพี่วีมันจะเป็น คาบูของ120ธรรมดามันจะเป็น นี่ไง 40D นะครับเป็นคาบู 40D ก็คือตัวนี้เลย นะครับส่วน เข็มมันจะเป็นเข็มแยกนะครับนี่มันจะมาอย่างนี้นะครับเหมือน46รุ่นเก่าเห็นไหมครับเข็มจะแยก อย่างนี้ เข็มมันจะแยกมาแบบนี้นะครับเข็มจะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็ไปหาจุดยึดเอา นะครับ นี่คือจุดเด่นแล้วนะแต่คาบูของ120เวอร์ชัน2เนี่ยนะครับของซีรีส์2เนี่ยนะครับ จะเป็นคาบูแบบมีเข็มฝังอยู่แล้วเห็นไหมครับสมาชิกเห็นนะจะมีเข็มฝังอยู่ในคาบูเลย นะครับ นะครับอ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวนะชิ้นนี้ไม่เกี่ยวนะครับพอดีผมเอามาใส่เช็ดหน้านะผมต้องยื่นออกมาหนีออกมาเพื่อที่จะไม่ให้มันชนถังครับนี่ผมทำเองนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะจริงๆก็จะเป็นก็จะมาแค่นี้แหละ นะครับอันนี้ครับมีคาบู นะครับ ถ้าถามว่าถ้าผมไม่เทียบระหว่างคาบู2ตัวนี้นะครับ 120 ธรรมดากับ 120 เวอร์ชัน2เนี่ย อะไรดีกว่ากัน เราต้องยอมรับครับว่า คาบูในเวอร์ชั่น ส่วนใหญ่นะคาบูรุ่นใหม่นะครับ ที่ติดเครื่องมาในรุ่นใหม่เนี่ย จะดีกว่าในรุ่นเก่า ผมบอกได้เลยตรงนี้ดีกว่าแน่นอน จ่ายน้ำมันละเอียดกว่า เสถียรกว่า อันนี้จริง ผมลองมาหลายตัวแล้วครับ รุ่นใหม่ออกแบบคาบูได้ดีกว่านะครับ แล้วมันลดปัญหาเรื่องของ การส่งสายน้ำมันครับ เห็นไหมว่าเข็มมันจะอยู่คาบูเลย เป็นชิ้นเดียว ซึ่งตรงนี้จะลดปัญหาไม่เหมือนกับตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีเปอร์เซ็นต์รั่วนะครับ จาก จุดนี้มาหาจุดนี้ได้ เป็นทำให้มันมีเปอร์เซ็นต์รั่วเยอะขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็มีการพัฒนามา เช่นกันนะครับ มีนะครับ มีแน่นอนผมบอกเลยการวางเข็มห่างกับวางเข็มใกล้ มีผลแน่นอนนะครับ ปัจจุบันมันจะเอาเข็มมาไว้กับคาบูหมดแล้ว เพราะว่ามันลดปัญหาตรงนี้แหละนะครับ ความไกล ครับ ก็ว่ากันไปนะครับ มีจุดดีจุดเด่นนะ ต่างกันไปนะครับ แต่รุ่นใหม่ผมว่าจ่ายน้ำมันได้ดีกว่าแน่นอน นะครับ ทีนี้มาดู alignment ของเครื่องกัน เครื่องเนี่ยนะครับ จุดยึดคาบูจุดนี้ดูไปเรื่อยนะครับ เครื่องเนี่ยผมว่ามันเท่ามันใกล้เคียงกันแต่ไม่เท่ากันนะ ผมจะให้ดูเป็นใกล้ๆเคียงกันเอาคาบูก่อนนะครับ อันนี้โอเค ดูเครื่องครับ เครื่องวางเท่าๆกันนะครับ วางเท่ากันเลยนะ เป๊ะแล้วครับ ดูนะฮะวางเครื่องเท่ากัน อะไรที่มีความแตกต่างบ้าง ผมให้ หนึ่งสิ่งที่หนึ่งนะ ที่ผมเห็นเลยตรงนี้เลยนะครับ การ port ID ไม่เหมือนกัน port ID นะครับ port ID ไม่เหมือนกัน port ID ของผมเป็นยาง นะครับ port ID ผมเป็นยางเห็นไหมครับ แต่ของเขาแต่ของ120ของพี่นาวีนะครับ รุ่นแรก ซีรีส์แรกนะครับ มันจะเป็น บาน flare แล้วก็ เอาน็อตขันเหมือนกันกับท่อนะครับ เหมือนกัน นะครับ แล้ว ฟุตหลอดของเวอร์ชัน1จะเล็กกว่าฟุตหลอดของเวอร์ชัน2 port ID ฟุต1เวอร์ชัน2ใหญ่กว่าเวอร์ชัน1เห็นไหมครับ ท่อไอเสียก็ใหญ่กว่าเช่นกัน นะครับ ดูไปเรื่อยนะท่อไอเสียก็ใหญ่กว่าเช่นกันนะครับ มีอะไรอีกอะคราวนี้ผมมาสังเกตตรง cylinder นะครับ ตรงชุดนี้นะครับผมให้เอานี้ให้ดู ว่ายังไงชุดนี้นะครับนี่ผมให้ดูครับเห็นไหมฮะ เราดูนะ ผมว่า ตัวของผมสั้นกว่านะนี่ของผมอยู่นี่ครับ นี่ของผมครับ เห็นไหมฮะ ของผมสั้นกว่า ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ยาวกว่า แต่ฝาด้านบนผมว่ามันเหมือนกัน เนี่ยฝาด้านบนเนี่ยฝาสูบผมว่ามันเหมือนกัน แต่มันเปลี่ยนแค่ตัวนี้เฉยๆนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะ อันนี้ก็เท่าเราไม่เท่ากันเห็นไหมครับ อันนี้ก็อยู่ต่ำกว่าประมาณนี้ อันนี้ห่างไหมครับนี่ห่างไหมครับ ซึ่งไม่รู้นะ เราก็มาวิจารณ์กันเฉยๆนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร เลยแล้วนะครับ อย่างอื่นไม่มีอะไรเลยนะครับอย่างอื่นก็เหมือนกันหมด จุดวางอะไรก็เหมือนกันหมด จุกอันนี้ ไม่นิดหน่อยครับ ต่างกันนิดหน่อย ไม่มีผลอะไรมากต่างกันหลักๆก็คือคาบูหลักๆการจุดที่คาบูก็ต่างกัน โดยรวมก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันมากนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ครั้นี้เนี่ยเครื่องของพี่วีเนี่ยนะครับ คาบูส่งมาหักนะครับ หักเพราะการส่งนะครับ เนี่ย พี่วีว่าตอนอยู่กับแกมันสมบูรณ์นะครับ เซ็งเลยครับเนี่ย หาวิธีก่อนเนี่ย เดี๋ยวผมหาวิธีให้นะครับ ดูใช้คาบูเดิมจะได้ไหมมันคิดก่อนว่าหักอยู่โคนมันเลยเนี่ย จะแก้ยังไงให้แกเนี่ย คิดไม่ออกนะครับ แล้วไอ้น็อตตัวเนี้ย มันดันเป็นน็อต 3.2 มิล มันหาดอกตาร์ฟไม่ได้ ไอ้ตัวนี้มันแปลกกว่าเพื่อนนะครับ เนี่ยจริงๆอ่ะจริงๆมันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับ จริงๆเนี่ยครับ เนี่ย ผมมีอยู่อลูเนี่ยผมกึงได้ นะครับกึงใส่ได้ แต่ทีนี้ปัญหาคือผม จะต้องกราฟเป็น 3.2 มิล มันไม่มีดอกตาร์ฟ 3.2 มิลไง นั่นนะ อ๋อเดี๋ยวสตาร์ฟ3มิลก็ได้นี่หว่าเดี๋ยวคิดก่อนนะครับว่าทำยังไง เพราะว่าคาบูมันก็หักติดเลยติดขอบเลยมันคาบูหักนี้เลยครับดูมันหักขอบเลย นะครับ เดี๋ยวค่อยแก้กันนะครับ เดี๋ยวหาวิธีแก้ให้นะพี่ ก็โดยรวมก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ก็เอาว่ากันไปตามนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับ ก็มันไม่เกิน10 นาทีนะครับ ก็เอามาวิพากษ์วิจารณ์กันมาดูกันมาคุยกันได้เฉย นะครับ ก็ทั้ง2รุ่นนะครับ 120 FT เหมือนกันนะครับ แต่ ต่างกันตรงที่ เป็น part 1กับ part 2แค่นั้นเองนะครับ ดูฮะเห็นนะฮะ อันนี้ไม่มี2อันนี้มี2ด้านหลัง เห็นนะครับ ซึ่งความแตกต่างก็มีกันนิดหน่อย ว่ากันไปตามนี้นะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ สมาชิกที่ติดตามอยู่นะครับ ก็ถ้ามีเครื่องยนต์แบบนี้ผมก็จะวิจารณ์ได้นะครับมาเทียบกันดูว่าอะไรดีไม่ดีต่างกันอย่างไร ก็ถ้ามีเครื่องมาอย่างนี้ก็ถือว่าฟุก ใช้คำว่าฟุกมาก <laughs> นะครับ เพราะนานๆจะโผล่มาพร้อมกัน 2-3 เครื่องอย่างนี้ครับน้อยมากๆนะครับ ก็จะได้มาเทียบกันไหนให้เห็นจะๆกันไปเลย นะครับนะโอเคนะครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะครับ แล้วยังมีอีกหลายคลิปนะครับ ที่ผมเตรียมไว้แล้วนะแต่ยังไม่ได้ลงยังไม่ได้ปล่อยให้ดูกันด้วยนะครับ ก็ค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรแปลกๆ มีลายเม้นอะไรที่สมาชิกต้องใส่ใจในเครื่องยนต์นะครับ ผมรับรองครับว่าประสบการณ์ของผมกว่า500ตัวนะครับ ผมมั่นใจประสบการณ์ที่ผมมีเนี่ย สมาชิกได้รับประโยชน์จากผมแน่นอน นะครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ